ฟังดีๆใครที่อยากถูกหวยทุกวันหวยออกฟังนะคะคุณแทบไม่ต้องวิ่งดิ้นลนหาหวยที่ไหนมาก่อนเลยจับเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหนจิตฟุ้งมาตัวไหนเอาตัวนั้นแต่สิ่งที่มันจะเบิดทําให้คุณถูกไม่สองตัวสามตัวตัวหน้าตัวหลังหรือใต้ดินใต้โคละไรก็ว่ากันไปวิธีการง่ายนิดเดียวหนึ่งวันหวยออกฟังดีๆนะจดก็ได้นะคะหรือใครจะอัดวิดีโอก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะสิ่งแรกให้ใส่เสื้อสีที่ดูดซับได้จริงๆเสื้อที่ดูดซับได้จริงคือสีแดง สีแดงคือสีพลังดูดซับจําไว้ข้อแรกนะวันหวยออกอะไรก็ช่างคุณต้องใส่สีแดงเท่านั้นไม่รู้แหละเกียดสีแดงไม่ชอบสีแดงยังไงก็ต้องหยิบสีแดงมาใส่สองวันนั้นทั้งวันจงอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นเลยหนึ่งใส่เสื้อสีนำโชคคือสีแดงบางคนบอกคุณหนูเกิดวันนี้ไม่ถูกจริตกับสีแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยวสีนาโชคสีโชคลาบสีหวยสีดวงคือสีแดงจําไว้ สีแดงจะดูดซับได้นะคะดูดเงินดูดซับดูดโชคดีหนึ่งใส่สีแดงสองอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าฟังนะคะตื่นขึ้นมาอมาหาเศรษฐีมองกระจกเฮ้ยถูกหวยเล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่พูดเรื่องจริงนะคะคุณเล่นใหญ่เลยอารมณ์ดีโอ้ยทำไมรู้สึกว่าวันนี้ถูกหวยแน่นอนเลยยังไงวันนี้ก็ถูกหวยชัววันนี้ได้โชคด้ลาบชัวสองตัวสาตัวบนล่างโตเต็งอะไรก็ว่ากันไปชัวอย่างงี้ะค่ะ บอกเองทั้งวันเลยค่ะอารมณ์ดีนะคะสองน,นะสามให้ทานวันนั้นทั้งวันให้ทานค่ะทาบุญห้าบาทสิบบาทวัดก็ได้ใครก็ได้อะไรก็ได้ต้องทําทานให้ได้ต้องทําทานให้ได้ให้ขอทานก็ได้หรือโอนเงินให้พ่อแม่ก็ได้สักร้อยหนึ่งให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งได้ร้อยล้านเอาไหมให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งถูกร้อยคูณร้อยเอาไหมหรือทําบุญกับคนได้โอกาสนะคะแต่การทําบุญต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ทําบุญมั่วซั่วนะคะต้องมีเหตุและผลในบุญนั้น อย่าลืมนะอันที่สานะทําบุญนะคะก็คืออาให้พ่อแม่หรือว่าซื้อของไปฝากพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าทําบุญแต่ส่วนใหญ่ทําบุญด้วยเงินจะดีมากนะคะทําบุญด้วยเงินจะดีมาก4ีฟังดีๆนะคะข้อ4นี่คือสําคัญมากวันนั้นทั้งวันห้ามโมโหนี่คือข้อสําคัญมากผัวจะดา่าลูกจะงองแงไม่ได้ดังใจเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังโดนแทงโดนถีบห้ามโกรธห้ามอารมณ์เสีย เข้าใจตรงกันนะคะเอาอารมณ์เสียผัว่ายิ้มลูกมองแงยิ้มเพื่อนทรยศยิ้มยิ้มเดินเหยียบขี้ไก่ยิ้มเดินเหยียบขี้หมายิ้มเขาปล่อยหมามากัดยิ้มโอเคโอเคเข้าใจตรงกันนะคะคุณสิ่งสําคัญที่สุดนะคะวันที่หวยออกคุณห้ามโสมอ่ะให้ไปข้อที่ห้า นะคะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ควรโสมอยู่แล้วอะให้ข้อที่ห้าข้อที่ห้าห้ามโสมวันหวยออกเป็นวันสําคัญคุณต้องทําตัวเป็นมหาเศรษฐีใส่ไปเลยค่ะฉลมไปเลยค่ะสร้อยทองสร้อยแหวนที่มีเครื่องประดบับใส่ไข่มุกใส่ใส่ไปเลยค่ะประโคมตัวเองเป็นมหาเศรษฐีแต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้เจดิดผมดีผมเผาดีไม่ใช่นั่งตัวงอหอยเหี่ยวหน้าโหดรอลุ้นหวยไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่ถูกไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้แช่งนะคะแต่คือเรื่องจริง มันคือพลังงานเราปล่อยพลังงานแบบนี้แล้วเราอยากถูกหวยมันเคลื่อนหมดมันเคลื่อนมันจะออกห้าห้ามันก็ไปออกห้าหกมันจะออกเจ็ดแปดมันก็ไปออกเจ็ดเก้ามันจะออกเจ็ดสี่มันก็มาออกเจ็ดสามอีกแค่หลักเดียวคุณก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆอ่ะคุณถูกนะเนี่ยแต่ด้วยความคุณแต่งตัวไม่ดีไม่พร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะบางคนบอกว่ามันจริงเหรอครูไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าเราลองมาถูกหวยกันทั้งแบนเลยไหมเออเพื่อให้โลกจําเราลองพากันมาถูกหวยให้โลกจํากันดีไหม โดยที่ไม่ต้องบอกกันเลยนะว่าใครซื้ออะไรเนี่ยปิดนะคะแล้วเรามาทำห้าข้อนี้เหมือนกันส่งพลังงานเดียวกันทำแบบเดียวกันซื้อหวยไม่ต้องบอกกันจุ๊จๆ้จจแล้วพอหวยออกอมา,ากรี๊ดกันทั้งแบรนด์ดีไหมลองดูค่ะห้าข้อนี้คุณลองดูโอ้แล้วเรามาฉลองการถูกหวยกันนะคะ